เรื่อยๆวัดโบสถ์ช่องใหญ่ก็ช่องใหญ่ อันนี้เป็นตลาดจอดนะครับ นี่ครับ ทางแบบโอ้ แล้วก็ที่ก็เป็น วัด โต เข้าเข้านะครับ ทางเข้าจะดูใหญ่ๆ ไปเที่ยวเรื่อยๆ เยอะอยู่ จากเรื่อยๆ ลานจอดรถกว้าง เรื่อยๆ ไม่มีจอด ที่จอดรถเลยครับ ป้ายหลวงพ่อโต เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างใน นั่นคือหลวงพ่อโตองค์ใหญ่มากเลย พ่อโต องค์นี้ก็องค์ใหญ่กำลังสร้างอยู่ หลวงพ่อโตองค์ใหญ่มาก สวย ใกล้เสร็จแล้วแหละ ข้างในจะเป็นอะไร ลองเดินเข้าไปดูสิครับ น่าจะเป็นวิหาร ท่าน้ำ อันนี้มณฑป หลวงพ่อโสธรข้างในสวยเลยครับ ไปดูท่าน้ำดีกว่าครับว่าปลาจะเยอะไหม ศาลาเจ้าพระยา โหเสียงปลาตีปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้เยอะมากๆ ซูมดูสิ โอ้ ไม่รู้ปลาอะไร อ๋อคนกำลังให้อาหาร เดินดูภายในศาลาเนี่ยใกล้แม่น้ำเจ้าพระยานะ ศาลาเขากว้างมากเลยตอนนี้ ได้ยินแต่เสียงปลาเสียงปลาเต็มไปหมดเลย ฝั่งนี้ก็มีครับ หมดละ ตัวใหญ่มากเลย ดูครับยิ่งกว่านี่ โอ้โห เพียบเลย มาจากไหนเนี่ย เยอะจริงๆตัวใหญ่ด้วย คนคนกำลังให้อาหารมันเลยมาเต็มเลย อากาศเย็นสบาย วิวเจ้าเจ้าพระยาน้ำเลย ตามโขงเลยเนี่ย ให้ครับเต็มไปหมด โอ้โหปลา รวมมารวมอยู่ที่นี่หมดแล้ว ข้างในก็จะมีศูนย์อาหารร้านค้าเยอะเลย คงไม่ได้เข้าไป เดินแต่ข้างนอกก็พอแล้ว วัดโบสถ์สามโคก นี่เป็นวิหารหลวงพ่อทันใจ เข้าไปขอพรสักหน่อยครับ สวยอยู่ครับ ข้างใน เงียบสงบเย็นร่มรื่น